ป๊าดพี่น้องมาดูค่ะ เห็ดปวกค่ะเบิ้งเบิ้งกระซ่าหนึ่งแล้วมั้งหันกระซ่าที่สองพี่น้องค่ะจากนุ่มจากเถ่าจากบานจากอันยังหลักเก็บตั้งแต่มือเศร้านี่เนาะคุณน่ะพี่น้องขนาดไปสวยๆมาเบิ้งนี่สาวเสริมเจ้าเป็นหยังคือเป็นคนโซ่คนบาน
หมาในนี้นี่ครับไปสวย
ไปเพราะเศร้าหลายเด้อค่ะเพราะได้ไปตีห้าตีสี่ตีหยังคือเพิ่นมาเบิ้งซอยเนี่ยบัดเนี่ยพี่น้องสองกระต้าน่ะพุ่นน่ะกองจุดปูนป่านภูเขาค่ะที่ตัดแล้วย้ำใดค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับเสร็จแล้วเบ้าดำครับ
มาเด้อมาเด้อสเสริมเซียนเนี่ยก็
เกลือใส่
ใส่เกลือเด้อสิล่างอันนี้ย่านได้ขั้นสมใบยุค่ะพี่น้องขั้นสมใส่เกลือสีอ้าวหลายเนี่ยเพราะว่าอย่างเตี้ยอัน สองอันเพราะว่ามันเสียเอาดอกนุ่มไปน้ำเพื่ออยากเจลค่ะ อันยังก็บัมมาสิว่ายังก็สิไปสิขั้นสมค่ะสิล่างไว้เพื่อสิให้แม่ขั้นสมสู้กินแซ่บแซ่บ มันหลายน้ำเด้ พวกนี้มันดอกมันอย่างมันบ่แซ่บดอกค่ะมันสู่ขั้นสมมาได้อยู่แล้วล่ะ อันสมเพื่อได้ไปขายมันหลายเขาก็ไปขายมันบ่หลายเขาก็ไปกินตอนเนาะ มาบัดเนี่ยพี่น้องมาตัดซอยเนี่ยดอกนุ่มเนี่ยจะเอาไว้อันน้อยนี้ ซุ้มนั่นดอกเทาดอกบานยังก็เสียไว้พุ่นที่จริงอันนี้ก็จุ่มๆแบบอันยังก็มันเอิ้นนะ
งามอยู่ดิ
โอ้ ตัดแล้วก็เขาจะได้กินข้าวกินน้ำแต่พี่น้องนะแต่ว่าบายแล้วล่ะผมกินเค้กกินบักนาดกินอย่างในบุกหมื่น
ฟางน้ำเห็ดพร้อมดิ
ฟางน้ำเห็ดบ่อยากหอดเข่าคือว่า อีหลีดิตอนเช้ากับแม่นเอายังไปกินซะน่ะบัมกล้วยเนาะ
กล้วย
กล้วยกับน้ำกับกาแฟได้แล้วแล้วนะ เราต้องเซเกลือนะค่ะพี่น้องมันค่อยออกดี อันนี้ก็สิได้เหลาเนี่ยมันใหญ่น่ะมันหลุดออกหลุดละมันไม่ได้เหลาดอก
เชื่อดิเชื่อ เรียกผู้เฮ็ดซอยเลย
เราจะไม่ค่อยเหลาดิ
เรียกผู้เฮ็ดซอยนะไป
หนังสงสัยนั่นสงสัยนี่ดีดีเด้
ผู้เฮ็ดซอย มาขวดตรงกันถึงทีเด้
อย่าเด้อย่าเด้ เราถึงไม่เสียเด้ โอ้ใส่อีหยังดีบ้ามือเขาสิสอด
อันนี้ก่อน
ใส่ถุงมือป่ะแต่ว่าใส่ถุงมือก็เฮ็ดบ่เป็นนี่บัดนี้ อ๋อฝนตกนะพี่น้องแต่ว่าตอนเฮาไทยพี่น้องเบิ่งกันกะอันนี้ก็ EP สุดท้ายนะพายุกระดำปื้อๆมาล่ะ แต่ว่าคนกับเขาป้าเต็มอยู่เนาะแบบเนาะ
แม่นเนาะ
แต่ว่ามันสิย่านจังมา ยิ่งผู้ชายเองบ่ย่านเลย บ่ได้เหลาดอกบ้านเขาเสริมบ่ค่อยเหลา อันดอกง่ายก็ค่อยเหลาแต่ว่าส่วนหลายก็สิตัดลนเนาะแบบเนาะ ผมบ่ได้เสียหยังบ่ได้เสียหายหยังเด้พี่น้องมื้อนี้แฮงบ่ได้ค่อยจิ้มเอาตะมาเสริมมันหยังก็
มุนละมุนละ
ตัดเอาตัดเอาโลด
มุนละมาเหยียบกันไปแม่
แค่ว่าเอาใบไม้เอาหยังออกดีๆคือเกลือมันก็ลุยออกคือจังอันนั่นรถดอกค่ะ อยู่ไสก็ออกนะบัม
แม่นอยู่ข้างทางนะเขามันนะขาปอไปแยกไปพี่เราเถอะเขาแข็ง
เห็ดปวกขาคนหรือว่าเห็ดปวกขาคอ
ขาปอ
เห็ดปวกขาป้อเนาะเนี่ยเอิ้นไว้
แยกไปพี่รถ มันแข็งเอาไป
เนาะอันนี้มันดอกเถาเอาไว้ก่อน แกงหวานดีนี่ล่ะเห็ดปวกขาป้อน่ะ เห็ดมันอิ่มน้ำ
ดอกนุ่มอยู่
บ่ค่อยมีดอกอันแพ่แว่แพ่แว่หลายดอกพี่น้อง เนี่ยเป็นดอกซ้ำน้ำหมดเออว่าปะ
ฝนดีครับเบิ่งในฝนน่ะ
มึงดูน่ะ ถ้าเสริมว่าเป็นดอกซ้ำน้ำหมดพวกเนี้ยยังไม่ได้ตัดกับรุดล่ะ นี่มันสี่ลวดเสริมกับบ่แล้วง่ายเด้ เห็นปะแล้วว่าเอาใบหมอกใบไม้เอาออกกระสาวเอาแซ่ไปสีนุ่มๆแนวกระสาวขึ้นนี่จะไปแก้วกันอันดอกรุ่นนี้ แต่ว่าก็สิล้างไว้คือเก่านั่นล่ะ
ปิ้ง
มันบ่ล้างไว้มันก็สิซ้ำเก่า ดอกนม ดอกนมมันก็หลายอยู่เนาะบำเนาะถ้ามันไปอีกมื้ออื่นก็ได้เด้สมที่ว่าคือเราเห็นน่ะเห็นบ่
แม่นครับไปแต่เช้า
ที่ว่าก็สิอยู่ใต้ใบไม้สิหลายอยู่
ผมพาไปแต่เช้ามื้อนี้ เดี๋ยวขอแต่ฝนหยุด
ไปเก็บเห็ดอีกจากมือกันแต่ว่าคันฝนตกสาวเสริมก็บ่สู้นะทายทำบ่ได้แล้วก็อันย้านฟ้าคันอยู่กลางป่าน่ะเนาะบำเนาะ
แม่นครับ
เห็นเบิ่งคลิปฟ้าผ่าอิหยังสะย้านค่ะ สาวมวยเราไปพี่น้องว่าตอนไหนมื้อเช้านี้น่ะ ตี 4แล้วก็ฝนตกแห้งๆน่ะมึงดู แต่ว่าฉันพ่อเห็ดปวกม่วนเห็ดปวกขาวใหญ่นี่เห็นบ่ถ้าแม่นว่าเพิ่นบ่ล้มเนี่ยบักม่วนที่ว่าอยู่ในกล่องอันตาปลักหักพังน่ะเนาะ
เพิ่นจะออกไปอีกอยู่หม้องนี้เพิ่นยังบ่ออกหลายหมู่หลายหม้องอยู่เห็นบ่
แม่น
ข้างโพนก็ยังบ่ออก
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปออกในป่าก่อน
เราก็หม้องใดเราเคยเอาเก็บก็ไปส่องเบิ่ง เห็นบ่ที่ว่ามันออกเห็นบ่ไปส่องมันก็ออกอีหลีเนาะ
ออกอีหลี เพราะเราบ่เป็นนำเพิ่นดอกเด้อขาเห็ดปวกขุดแบบนี้เลย คันเห็ดปวกใหญ่คืออยู่เห็ดปวก
ใกล้แล้ว ซ่อมเห็ดปวกน้อยก่อน
ผู้เพิ่น เห็ดปวกใหญ่นะเพิ่นก็เฮ็ดหยังก็เพิ่นก็ทุยๆเอาซื่อๆนี่ล่ะผู้เพิ่นไปขายน่ะเพิ่นบ่ได้มาปาดออกคือเราปานนี้เนาะ แค่เอามีดคุยๆขี้ดินออกซื่อๆอันนี้เหลาเลยเดะบ่ได้เอิ้นว่าอัน พี่น้องดู
แล้วง่ายบ่เนาะติ
เออ
แล้วก็สิไปซ่อมช่วยกันครับ
มาซ่อมซอยกันเด้อ นี่มานั่งซ่อมรถนี่เธอ มาเด้อบัดนี้พี่น้องให้นายอุดมมาตัดซอยกันค่ะ สุดท้ายเราก็ได้เฮ็ดซอยอยู่นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนหลายอัน ให้เราเบิ่งกล้องเพราะว่ามันบ่มีคนเบิ่งซอยกัน เองบ่ค่อยตัดต่ออยู่ ส่วนหลายก็แม่นท้ายแล้วแล้วก็แม่นหลงจังซี่นะก็เลยอันหยังก็ เพิ่นสิเหลาจะหันสบไว้
รอเรากิน
โอ้
เรากินได้นี้
ขอตัดก็ตัดแล้วเด้อบ่ำเด้อบ่ต้องไปเหลาอิหยังดอกอันยากอะเป็นว่าน่ะเพราะว่าอันเนี้ยก็ เพราะสิได้แซ่บหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ เหลาอันขาเห็ดน้อยๆหนึ่ง คันเห็ดบ่อิ่มน้ำนี่ เว้าถึงว่าเห็ดเกิดแล้วบัดนี้หยังก็ฝนเสาโอฝนนั่นบ่โหยเนี่ยเนาะบำเนาะเห็ดสิพอดีเด้อพี่น้องนะ
เนี่ย
สิเป็นดอกแก่นๆ อันนี้มัน
บ่ฝน
เกิดขึ้นมาปุ๊บกะบานมาปุ๊บกะ
ฝน น้ำมาฝน
ฝนกะ โรยอันใส่ บำคันอันใบไม้เธอยังปัดออกให้ฉันพร้อมเด้อ มันก็บ่ได้เลือก ผู้ลางคนเฮ็ดส้ม ผู้ลางคนก็แกงผู้ลางคนก็แจ่ว
กินแก้ว
แต่ว่าแจ่วก็ยังบ่ได้กินคักดอกอันปิ้งแจ่วหั่นน่ะ แต่ว่าอยากกินส้มเด้อเนี่ย อีหลีอยากกินส้มเห็ดปวกคือสิหอม เห็ดปวกใหม่ เห็ดปวกมีคนแพ้เห็ดปวกอยู่นี่เนาะบ่ำเนาะผู้ใดว่าแพ้เห็ดปวกว่าเบิ่ง ไผเนาะว่ากินเห็ดปวกบ่ได้ แต่ว่ามันเป็นเห็ดซาเห็ดหลือดอกเห็ดจั่งซี้ เว้าก็เว้า เห็ดซาเห็ดหลือกินเทื่อสองเทื่อมันก็อิ่มอยู่ดอก ของแถลงเนาะ
นี่
เนาะแต่ก็อยากเก็บเห็ดปวกอันนี้เลยเดะซุมื้อนี้น่ะอีหลี มันเป็นอิหยังที่แบบ
นี่เสียงดีไม่ได้ทิมไม่ได้ทิมเลย
เออมันรู้สึกว่ามันสิได้ สาวหมวยเลาได้ขายอยู่สาวหมวยน่ะ เลาไปขายเพิ่นมาอั่นดูงานอยู่อนามัยพอดีมื้อเช้านี้ สาวเลามาบ้านแล้วเสริมยังบ่ได้ออกบ้านอยู่พี่น้อง
แค่นี้ละเสียงสอง
เรามาจากป้าน่ะเราไปตี 4ไปไต่เอา ฝนก็ตกฟ้ากะเหลี่ยมฮึดนี่ สร้างบ่ย้าน ฝนตกฟ้าเหลี่ยมผัวกับเมียสองคนน่ะมึงดูพอมีคนที่บัดเนี่ยละว่าน่ะเราบ่น่ะไปฮอดหมู่อันไปฮอดคนแรกโลด
มีหามาคนหลายสั่น
ตี 5มาคนหลายแน่มันก็สลัวสลัวพอแจ้งแล้วเนาะ นี่ตี 4แล้วไปน่ะ ทุกปีพ่อเน้นไปตั้งแต่4 ทุ่มพี่
ไปเลย
เอาเบิ่งแล้วแม่เห็ดปวกใหญ่เนี่ย แต่ว่าเห็ดปวกใหญ่ว่าสิไปนำเพิ่นอยู่เดะเนาะบ่เนาะ ไปบ่เฮา
ไปเลยไปเลย
ซื้อโคมผู้ละอันโลด
ผมซื้อเลยของความมีเลย
เออเป็นโหล
ของเขาก็มีเลยซื้อไม่เลย ผมนี่เป็นซ้อนนี่ทันคนบ่ทันนี่บ่ได้กินเลย
เออ เห็ดปวกใหญ่นี่คันบ่ทันคนก็แม่นบ่ได้กินจบเกมเลย เพราะว่า นางดอกใหญ่แล้วก็ออกเป็นหมู่
หมูใหญ่บุมันใหญ่เลย
เห็ดปวกจิกยังเสี่ยงคนอยู่เพราะว่ามันดอกน้อยอันเห็ดปวกใหญ่ดอกน้อยกับดอกตูมเพิ่นกะปูรูปีรีโลดดิค่ะตอนสอนให้ดิ
นี่ละ
บ่ตอนมันดอกใหญ่นะเพิ่นก็มันเลยบ่ค่อยรอด หนุ่มๆอยู่ หนุ่มๆอยู่กะนะ
โอ้มีคนได้หลายคน ไม่แดงก็ได้หลายคน
โอ้ผู้ใดก็ได้หมดเห็ดปวกออกไปหมด มาแต่ไปหาได้กินอยู่ บ่ได้หลายก็เลย บางแลงนั่นแม่นอันพี่น้องไทบ้านรู้จักกับแม่ป้าเด้ออยู่ที่ถามหมอน่ะแล้วไทบ้านไผบัก
ไม่ให้เรียน
น่ะ เอาหัวตะไป ถ้าปีนี้บ่มีแหงแต่ก็อยากมาเก็บซั่น ทำให้พ่อจากหมู่ก็สิดีนะดีใจน้ำเพิ่นอยู่ดอกล่ะสิพ่อบ่บู๊ไปสวย แต่ว่าคันดูยางอ่ะพ่อ ยิ่งไปสีหมอโคกแน่เนี่ยพี่น้องอีเดีย โอ้อีปู่มาละ
โอ้ปู
ปูไตปูไต มือสอดคุณเด้อเนี่ยเด้อเห็นอันปวกน่ะ นี่ดีดิ มีอย่าง
เดี๋ยวโหน้ำสิ นี่เดี๋ยวเอาไป
เนี่ย
นี่มาขอเลย เอาแบบนี้ไปขึ้น
เพราะว่าดอกบางงามอะไรกับมันปีเลิศมันมาอยู่ดอกนี่ จับเบิ้งสีมันแข็งค่อยเอาไปทุ่ม เตรียมอันลวกไว้มันก็บ่แซ่บ ก็เลยอยากกินสดโลด
เพิ่นเห็นมันเฮ็ดนั่นนะ
เป็นว่าดองสั้น
เพิ่นลวกแล้วเพิ่นเอาแล้วสูญญากาศให้คนเธอเนี่ยเฮ็ดหนึ่งเงินฮ้อนนะหนึ่งเอาฮ้อนแล้วมาสีมปุ๊บต่อไป อยู่
อยู่ไว้เนี่ยบ่
เออ
จักมือ
โดนเติบดิ
โอ้
เพิ่นว่าได้โดนนั่น
ยามันแหละเนาะพี่น้อง หมดกับบ่กินล่ะ หมดเขากับบ่กิน
เออ เราจับปาก ไปไหนความใจเขาก่อน
จ้า พระไตปูที่
เนี่ย มาพอเดี๋ยวกัน เดี๋ยวนอนที่อยู่ป่ะ
อันจ้า
นอนแล้วนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
นอนไม่ซื้ออยู่บ่ซื้อเนี่ย
บ่ได้อันนั้นทันนั่นนั่นจ้า
นี่ในปู่แกแล้วไปครับ
ก็ตัวแก้ตัวอ้อนก็ นั่นปนกันไป ใครอยู่ในขุมรับให้ยังบ่เด่น
หาเห็ดปวก
ว้า
เก็บเห็ดปวกมา
ว ฝีมือล้วนๆเลยป่ะนะ
จ้า ไปมืดเดียวนึงโอ๊ตไปมืดเดียวนึงสั่นป้าสิไปอีฝนตกก็เลยบ่ไป
ก็แล้วหน่อยฝากกันนะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวไปไกลปี
ผู้ใดไปเก็บก็ได้อยู่มันกำลังออกน่ะ
เนี่ย เมื่อคืนนี้ได้13 โลมา
ปูวะ
ก็แม่นเขาก็ได้เมื่อคืนนี้ดิ
อันบ่ยิ่งบ่มีคนมาไต่นี่นะ
เออเขาเรียนมันก็ไต่เขาเรียกผม
อืม
จมกับบัว ไปสักเม็ด
พอได้ใส่อยู่ได้ใส่ปูกันเลย
พวกคืนนี้ก็500นี่
นี่
อันนี้
13 โลเราพอก็โดนนี่
10 โลก็ได้40 50ละ
ไอ้คือว่า
นั่นนี่
บอล
ครับ
ไอ้ข้ามจอดหาไอ้ความจริงมีความนะ
ครับครับ
แต่เดี๋ยวไอ้เอาไป
งานผู้ใดก็ระหว่างจอดรถก็เรียก โอ้ไอ้ค้อนนี่บ่ มาเตี้ยนี่บ่
มันสอดแต่น้ำเลยยัง
อืม นะพี่น้องมาตัดคางเห็ดซอยเนี้ยค่ะ ครับไปแก้วน้ำมันจะว่าจะได้ไปนั่นกะ อันยังก็ ว่าจะได้ไปส่งแม่ยาก็ไม่ได้เลยไปจากมือมันด้วยความมันหิว แต่ว่าแม่ป้าก็เก็บมาให้เราอยู่เรื่อยอยู่ หัวแต่สิได้นี่แหละเนาะเขาก็เลย
มันก็สิได้ มันสิได้เก็บ
<laughs> หัวแต่สิได้เก็บนี่แล้ว ถ้าไปโยนเข่าแม่ก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่เคยเก็บเห็ดบ่รู้ดอกเลย ออกอยู่น้ำคูหนองกับบ่รู้นะแม่เท่านั้นเนาะ ขายอยู่ปีนั้นแล้วยังเขามาถามเขาก่อน เกิดเป็นเราไปกินเห็ดที่อย่างบุเห็ดปวกไก่น้อยสั้นแบบนี้เขาบอกลูกน่ะ มันเป็นเห็ดปวกไก่น้อยปลอมนะนะบัมอย่างเขาก็เอิ้นกันนั่นเนาะ
บอกคือกันเลยอ่ะ
ต่อคือกันเลยดิพี่น้องเบิ้งดีๆเด้อค่ะพวกเห็ดปวกเห็ดหยังเนี่ยมันมีเห็ดเสมือนจริงอยู่ที่ซุมื้อนี่น่ะเห็ดกึ่งกึ่งคือกันน่ะ เห็ดสมเห็ดง่ายอยู่เห็ดสมเห็ดน่ะขอแต่ว่าล้างสะอาดเด้อค่ะ มันสิบ่หยา อันล้างบ่อันในขาที่โกนๆน่ะบำเธอผ้าออกสิรถเด้อ เพราะว่าอันยังก็คุณนายปวกเอา อันคาบขึ้นไปเป็นขี่อยู่เทิงพุ่น เธออย่าเคลียร์แล้วตัดไปน้ำเลยเห็นสิมุน ตัดเอาตัดเอาเลย ขามันไม่ได้มีอย่างดอกค่ะ แต่ว่าดอกนุ่มมันซื้อเนี่ยก็เลยเห็นสีเหลาๆนี่ดอกนุ่ม อ่อนสอนเพิ่นอยุตลาดเห็ดอยู่พี่น้อง มันซุมื้อนี้มีหลายเพจหลายอย่างอยู่ดอกนะบ่ำเนาะ
แม่นครับ
บ่อืดสั่งดอกค่ะแต่ว่ากับเบิ่งดีๆเนาะเวลาเฮาไปกินกันเลย ก็จะถือผู้เก็บเห็ดอันหยังเขาเอิ้นหยังก็ เก็บเห็ดอัน เก็บเอาหมดหั่นนะ มันสิคิดถึงห่วงพี่น้องอยู่ผู้ลางคนน่ะรู้ทั้งรู้แบบว่าอิหยังก็คล้ายๆว่าเห็ดมันไปออกอยู่หม่องที่ว่าเพิ่นฉีดยาน่ะก็เก็บไปขายให้คนจังซี้ มันถึงแก่ชีวิตอีหลีเด้ ผู้ลางคนเนี่ยเพิ่นแบบบ่กินเห็ดญ้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่กินเห็ดเพิ่นย้าน งามเด้ ขนาดเก็บตั้งแต่ยามใดเนาะเพื่อสิได้เหลาเนี่ยค่ะ แม่เราบ่อยู่ซื่อๆมื้อนี้คันซั้นเราก็ตัดซอยเด้อค่ะอันเพิ่นไปนอนเฝ้าบ้านให้ยาย อันเฒ่าดองกันนะพี่น้องเพิ่นไปกรุงเทพจ้า กับไปย่าไปกรุงเทพไปส่งกันน้องสาวน้องไผ่ แม่ก็เลยเราไปนอนเฝ้าบ้านให้เพิ่น เมื่อตะเวนบัดเฮอเมื่อเกี่ยมาเกี่ยเหมียวพร้อม
ตัวเก่าหรือตัวเก่า
จักโตโตโตเก่า ปูก็ได้อีหลีล่ะเบิ่งกัดเข้าเพิ่นน่ะฟูอ้ำ
มันตรงที่จ้างยากเกินไปดิ น้ำมันกิน
ขายอยู่มันเว้ากันได้อยู่ค่ะทางนี้บ่ให้ใส่ยาค่ะ เพราะว่าอันทางนี้เลี้ยงงัว เพิ่นย้านงัวหลุดนะ ย้านงัวหลุดคอกออกไปกินหญ้ายามมื้อแลงมันก็ไปเนาะงัวน่ะ นั่นล่ะ มันก็เลยคิดย้านบัดนี้คันงัวหลุดไปปุ๊บก็เลี้ยงมาตัวสิใหญ่ สิกินยาฆ่าหญ้ามันก็สิเว้ากันยากอีกเด้บัดนี้ เจ้าของนาเพิ่นก็บ่อยากอันนั้น เจ้าของนาเพิ่นก็บ่ได้รับผิดชอบเด้ ไคแต่ว่าเว้ากันได้ ว่าบ่ให้ใส่ยาฆ่าปู บ่ให้ฉีดยาฆ่าหญ้าอิหยังแต่ค่ะ ทางนี้มันงัว งัวอึกกระทึก งัวหลายคักหลายแน่
เห็ดปวกเต็มหน้าเฟซเลย
เออ เห็ดปวกเต็มหน้าฟีดเฟซบุ๊กมื้อนี้น่ะ
แต่ก็เงียบอยู่
คมไปนำ ไปนำสิล่ะเด้อค่ะ บัดนั้นเฮาก็คอยล้าง เบิ่งดู ส่วนสิล้างแล้ว บ่ได้สาวขึ้นรถเด้พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นจะลวกก่อนอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสาวเสริมบ่ลวก เดี๋ยวแช่เกลือไปเนี่ย เห็นบ่ มันก็ลุยละ สาวเสริมก็คอยล้างสิล่ะเนี่ยค่ะ ล้างไป เฮาดูเพียรล้าง เฮาก็ได้กินแซ่บเนาะค่ะ สิล้างไว้หลายๆ เลย ซุมนี้ก็จะไว้แจ่วเนี่ยค่ะ หรือว่าคันมันได้หลายก็สิแบ่งเมือให้แม่ย่าอีกป่นแจ่วนำเนาะ อันนี้เฮาก็สิไว้เฮ็ดส้มเด้อค่ะพี่น้อง อยากกินส้มหรือว่าจะเอาไว้แกงก็คอยเบิ่งว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะ ส่วนสิแล้วเบิ่งดูเด้อพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียมากพี่น้องเด้อค่ะ